ว่า
ไม่ถูกเขียน
จ้ะ
ถูกก่อน
มาเด้อพี่น้อง
พอแม่ปู่ย่าตายาย
มายายข้าวสากน้ำกันเด้อทำบุญ
แม่เอื้อนยามึงแม่
ที่ส่วนกุศลให้
เอาข้าวต้มแกง
จ้ะพี่น้องจ้ะ
แม่ยายคำเขียวเมษาตา
สำหรับกับข้าวเต็มเลยค่ะ
เกี่ยวข้าวต้มขนม
มาเด้อเนี่ยผีบ่มีญาติจะมากิน
เออทำบ่ได้เอาสารมาปู
ยาบัก
ทั้งนี้เด้
พอเอ้ย
เนตร
อ
ยาตาทวดเอื้อนเอาแม่ลูกมาเด้อมารับเอาเด้
นะ แม่ขนมจีนพร้อมเด้อปู่ย่าตายายปู่
อ
มีเบิดทุกอย่างทุกแนว
ข่อยเพิ่นมาขนมจีนมีหลายอย่าง
อ้าว
เออมีทั้งข้าว
หลายแนว
คุณแล้วละ
ตอกดอกไม้มีทุกอย่างนั่นละ
นั่งที่ละเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
แม่ปั่นคุณโพ
ไปแล้วหา
นางหญิงคุณโพ
อ่ะน้ำ
มาเอา
เนตรนายสมพงษ์คุณโพนางบัดเล้งมาลี
เนี่ย หมากผู้
จ้ะ
ซ่อนกับมารับเอาเด้อ
จ้ะ น้ำแดงน้ำแดงก็มีค่
ครับ
ตายาย
ะ
มาเอา
น้ำ
ยาวันคุณ
อย่าง
น้ำ
โพ
ทูบก็เอามาเดียวเท่านั้นเนาะเจ้าบ่เอามาเนาะ
หลายๆน้ำ
ต้นก่อนเราประเสริฐ
หมากผู้ตาออก
พูดอะญาติหลาย
เออญาติหลาย
หลาย
ญาติหลายญาติหลาย
มาโดด
เอาบักหมาก
มารับเอา
บางทีลูกหลานเอิ้นบ่ครบบ่
เออ
ไปเกี่ยวกับตัดแม่ก็ได้
ผู้ก็มาเด้ อ
เอา
ลิ้นหน่อยเถอะน้ำแม่ลิ้นให้มันเต็มแก้วในเปียงลิ้นน้ำ
ใจพูดอะ ปัจจัยให้พร้อมเด้อวันนี้ก็สิเก็บขึ้นไปใส่บาตร <laughs> ให้เพิ่นคือเก่าละ ปัจจัยไปใส่ไปซอยเด้อให้ 20 ล้านมื้อน่ะ
นี่ค่ะจ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะน้อง
เออแบบยายบันดีวะเฮ็ดกันนะ
หมากภูบูชา
ปัจจัยให้20ล้านวันนี้ก็
บอก
เอาให้เพิ่นแล้วก็เอาขึ้นไปใส่บาตร
เดี๋ยวเพิ่นเก่าเมื่อคืนลูกเต้าอีก20
พระ
เด้
ล้าน
อ ขายสำนีไข่ได้ถือเลขเด้
ที่ตะกาตะเกา
อสาธุ
ให้ 20
เอา
อ่ะ
ล้านเนี่ย
ความลงรถแล้วก็ เออโอ้ยลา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 ยอ่ะเอาเทอันนำ
20 ล้านเนี่ยมื้อเนี่ยเอา
แหนมอะไรนะ
หยุดเลย
ใส่ไปซอยเด
นี่บอ้เทียนหน่อย
อพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
โอ้ย ลูกก็นั่งย่องย่อ
จับ
ใบเจ้าไป
บ่ได้
ก็ได้ดอกเว้ย
นั่นเบิด
ง่ายๆก็ได้ดอกเทียน
เพิ่นน้อยก็ได้ดอก เอาน้ำดื่มเด้อ
เอ้ย เยี่ยมต้นนี่ไหม
โอ้บ่ได้เอาแก้วมาตัวนี้
ไอ้แต่นั่นเนี่ย
พอสมัยไม่ยกดื่มเลย
โอ้ยเนาะ อยากปลา
อ้าว
อัน
น้ำ
นั่งย่องย่อย่องแย่ข้าวเดียวกับปวดขาพี่น้องเอ้ย
ที่ไทยก็ได้ เอ้ย
เอามาได้ยับออกให้เพิ่นกิน
นี่เด้อน้ำเด้อแม่เอ้ยกินแล้ว
มาลาบเอาเด้ อไปไปให้เพิ่นกินก่อน
ก็ได้กินน้ำกันน้ำ
มาเคี่ยวหมากสูบยาเด้
มาเด้อมาเด้
อบาดนี้เด้อขันกินอิ่มแล้วก็ได้
อมากินให้ลูกหลานอยู่ดีสบาย
ก็เรียก
อย่ามาต้มมาห้องอย่า
มากินเด้
มาเด้
อ
มาให้ลูกหลานเอามาส่งแล้ว
อ คุณปู่คำพันธ์หอมสมบัติคุณย่าเนยหอมสมบัติ
กินให้มันอิ่มมันเต็ม มาหาบมาแหนเอา
คุณแม่
ว่ามา
ยายเข็มขอทูบจักดอกนะเจ้าเข็ม
แสนหาลางคุณพ่อ
บ่ได้ซื้อมาให้จักคำ
ทีหาลาง
ขอทูบจักดอกนะขอบคุณค่ะโอ้
พ่ออีแม่ปู่ย่าตายาย
ไม่
ลูกหลานได้มาหาเขา
ลูกหลานเห็นแล้ว
นานได้ทูบแล้วบัดนี้
สู้อยู่สู้กินแล้วเด้อค่ะ
เดี๋ยวเห็น มาส่งให้กินไปเนี่ย
อีกก็ได้ตัว บ่ใหม่
มีทุกสิ่งทุกอย่างแหละกินลงไปสม หวานข้าวมีหมด แม่ยายเหมียนพรกุณาพ่อใหญ่
เก้าเฮ็ดมาให้แล้ว
ลูกว่าบุพกาลีญาติ
นวลพรกุณา
ของลูก
รับเด้อบัดนี้
ที่ได้ก้าวถึงและบ่ก้าวบ่
มาหาไปเด้อพญายสมกิโล
ได้ไป
พญาย
ถึงท่าน
ได้แล้ว
บัวไก่สิกิโล
เทวดาที่คุ้มครองลูก
ได้แล้ว มารับเอา
ก็ขอได้มารับ
มื้อนี้เอาให้20ล้านมื้อน่ะไปใส่ไปซอย
ลูก หา
นี่ของข่อย10 ล้านของข่อยน่ะ
ให้
เออกูมารับแกเขียว
20 ล้าน มาได้เอาไปแล้วใบนี้ก็ไปใส่บาท
อ่ะยกไปเบิดตานแล้วพอไปห้อย
เออ เออ
จ้ะ
ไม่
มาเด้อค่ะ ญาติพี่น้องของผู้ข้า หรือว่าสัมภเวสีในบริเวณนี้หรือว่า ผู้ใดไร้ญาติไร้มิตรบ่มีอยู่มีกินก็ได้มาเด้อค่ะแลูกหลานได้เตรียมสำรับกับข้าวมาแล้วพร้อมกับ นี่ ไปข้าวสากค่ะ นี่ ประเพณีบ้านเฮาเพิ่นจะย้ายข้าวสากแบบนี้เด้อค่ะน้ำตามป่าค่ะเอาละอย่าเอาเข้าไปเลิกหลายมันสิเก็บยาก อุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลให้ บุพการีของเฮาเด้อค่ะ ทางวัดป่าเฮามันมีคนมาเยอะเยอะเด้อพี่น้อง อ่ะ สรรพสัตว์ทั้งหลายก็มารับแล้วได้มารับแล้ว ได้อยู่ได้กินแล้วก็ได้มาอวยพรคุณแม่ทองจันทร์หอมสมบัติคุณพ่ออนุวัฒน์หอมสมบัติด้วยเด้อบักลาเด้อ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง มีน้องเขาเลือกแล้วเขาเลือกพระของเฮา ทั้งที่จริงมีเยอะเด้อค่ะเยอะเยอะ
อย่าไปยืน
ญาติพี่น้อง
อาย เพิ่นอยากอายมาเอาเพิ่น
ญาติพี่น้องเฮาอันจากทางมื้อนี้วัดป่าศรีคึมกุงพี่น้องมาหลายหลายเด้อค่ะแต่ว่า
อยากอาย
พื้นที่
ตาบ่เห็น
เฮามันกว้างก็เลยดูเหมือนว่าคนหน่อยแต่ที่จริงแล้วเยอะมากเลยค่ะมันพี่น้องจ๋าโอ้
ผู้ใดพอขึ้นได้ก็ขึ้นเฮ็ด ตกก็แก๊ก
เต็มเลยค่ะ
แต่ว่า ผู้ออกอ่านออกหัวคิดกันถึงเป็นสร้างแม่นบ่
ประเพณีอันจังซี่เฮ็ดมาแตะดึกดำบรรพ์เนี่ยเพิ่นเฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่
ปาดไม้ตัดไม้ก็ให้ นี่ ผู้กาก็ถึงเป็นสร้างผู้กรรมกรก็
นะ จังใดคุณแม่
ขึ้นเฮ็ดซอยน้อยๆ
มาเว้าประเพณีสู่พี่สู่น้องเฮาฟังแหน่ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดมาแต่ดึกดำบรรพ์พุ่นแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่ย่าตายายตาทวดเฮาพุ่น
จ้ะ
เออ
พี่น้องบ้านเฮาหลายหลายเด้อค่ะแต่ว่าพื้นที่เฮามันกว้างป่าใหญ่
ก็เฮ็ดมา เพิ่น
ก็เลยเหลียวบ่ค่อยเห็นคนต่างที่จริงเต็มเลยค่ะ
แตกพูดอ่ะแตกขยายไปทั่ว
แตกขยายไปหลายทางหลายทิศค่ะ
หลายทางหลายทิศ
จะพาพี่พาน้องเฮาไปเบิ่งทางพุ่นค่ะ
มันเป็นประเพณี
เบิ่งดูยายสรรพสัตว์นั่น
สรรพสัตว์
จังใดพ่อพาของสันพาอื่นก็เยอะเพิ่นบ่เอา
ว่าเป็นหยังสรรพสัตว์
นั่นละว่ามันนั่น ดวงอันเพิ่นสิมักพาของสันแซ่บหลาย นะจ้าเดี๋ยวจะพาเลาะไปเบิ่งพี่น้องเฮาอยู่ทางใดแน่ ว่าจังใดเนาะค่ะคุ้มเนี่ย คุ้มนี่ได้หยังมาให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮาเนาะค่ะ
มีหลายอยู่
โอ้ย คือทั้งพ้นเป็นแต่เกิดเหตุแท้ อ่ะ
มันรับเอาเด้อเขาจากลูกเต้าเขามาส่งแล
เอิ้นได้เอิ้นครบแน่บ่ครบแน่ก็มาโลดเด
้ว เออ เอิ้นเบิดจุ่ม้เด้อจุ่มมันยังพอมันยังพอ
อ มาเบิดจูนมา
มาเบิดโลดอันที่บ่มีญาติในญาติ
แม่พัวนะ พ่อตาทีกินวงนั้นแล้วก็มากินวงนี้เด้อ
เออมากินน้ำลูกน้ำหลานเด้อพ่อปู่เอ้ยให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแฮงให้ลูกให้ไปร่ำรวย
จ้ะ จ้ะ
ป่วยหลายใจป่วยให้มัน
อ่ะ นี่ไปมิตรภาพใหญ่ๆไปล่ะเอาผู้ใหญ่บ้านว่าจังใด
ไปทั้งคนตาย ขายพลาดครับผมโอ้กำลังอัน
โอ้ยทั้งปุ่นทั้งหลาย
พาพระเยซูแก้เราอยู่
ไม่ ขอเลขแล้วได้ล่ะ
ไม่น้องไปไหนไม่น้องอ่ะ
นี่เด้
โอ้ ลูกศิษย์พระเยซู พระเยซูกินเหล้าตาย
มันจ้ะ หลายหลายค่ะพี่น้องเขา
เอาบ้านเราบ่ได้เอาเราตั้งเงี้ยเรา เราเนาะนี่เนาะลองคอก็ดีแล้ว
เอิ้นได้ตาอูแท้เอิ้นตาอื่นน้ำเนี่ยเพียง
ตาโอ้โอ้อันนี้แกล้งเรา ตาอื่นบ่กินเราเนาะ
เออก็เอิ้นกินอันปิ้งปลา
เอิ้นมา
ลาบงัวขัวไก่เนี่ยก็ได้ดอก
เอิ้นมารถพี่น้องเขาไม่ใช่พ่อ
เอา
ไม่ใช่พ่อมาพ่อไม่ใช่พ่อ
พยาบาลเอิ้นพี่เอิ้นน้องดู
เอิ้นไม่ใช่พ่อเอิ้นตาทีพ่อใหญ่หลวงเอิ้น
ว่าแต่ ลูกหลานเอิ้นบ่ครบอ่ะนะ
พ่อใหญ่หลวงพ่อใหญ่นาพ่อใหญ่บ้านเอิ้นลูกเอิ้นหลานมาเด้อ
เออ
เป็นพ่อใหญ่บ้านเอิ้นพี่น้องปู่ย่าตายายมากินน้ำกันมื้อนี้บุญใหญ่
เออเจ้าไปอยู่พุ่นแล้วเจ้าก็ต้องเอิ้น
ได้กินข้าวเอิ้นหากินปลาเอิ้นฮอดปลาเตยเย้
พี่เอิ้นน้อง
ก็ได้เอิ้นมาเตือน เอารถมาใส่เอาไปกินบัดนี้ให้มันเต็มคันรถ
จ้ะ เอารถมาแห่ไปเดี๋ยวสิมาโอดโอยว่าลูกหลานบ่หาให้บ่แม่นเด้
ลูกหลานไม่ได้ไปเต้นหน้ารถเนี่ย
ย่างรอเบิ่งเด้อจ้าเต็มวัดอยู่เนี่ยมีแต่ของลูกหลานบ้านเฮาล่ะเนี่ย
ยังล่ะ เฮ้ย
โอ้
อย่าตีกันอย่าตีกัน
เบิ่ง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 พี่น้องได้ถึงขั้นเก็บ ข้าวสากแล้วค่ะก็จะเก็บเอาเป็นพุนจุดพุละตอง มามามาเอาเก็บเลยค่ะเก็บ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  ข้าวสากแบบนี้แล้วเขาก็จะเอาไปไหว้ ไปไหว้พระแม่โพธิ์สุขพระแม่ธรณีที่หัวไหลไปนะเขาอีกตอนหนึ่งเด้อค่ะเพื่อเป็นสิริมงคลกับที่ไร่ที่นาของเราจ้าไปไหว้พระแม่โพธิ์สุขค่ะตอนนี้แม่โพธิ์สุขกำลังตั้งทอง ไป เก็บเอาเลยค่ะนี่เด้ลูกอยู่นี่นี่นี่อยู่กอไผ่นี่จ้า เห็นบ่ ลาแล้วเห็นบ่ ค่ะ โอ้ย บ่เหลว บ่แจงแล้ว เหรอ
ห้องโลเด้อ
จ้ะ ฟ้าฮ้องปึ้ง
ป้าห้องตึง
เก็บปูได้เต็มตาโอ้ยอีพ่อหน้าหลายเลยได้เอาหลายหลายเด้อเต็มตาเต็มตา เต็มตาเต็มมองเอาไปไว้ที่ หน้าที่บ้านเฮาต่อ
แม่น
จ้ะ ดูเอา นี่คือได้หน่อยแท้
บ่เอาหลายดอก เอาไปแล้วเด้นะเอาไปแล้ว
อ๋อ
อันนี้เอาไปใส่สวนอันเบี้ยไม้เขาอยู่บ้านนะแม่จ้ะ
อ๋ออันนี้ใส่สวนจ้า
ที่น้าเอาไปแล้ว
จะได้งามงามอุดมสมบูรณ์
จ้า
เฮ้ยเบิ่งพี่น้องจ้า
ใส่นาใส่เบิดนั่นละหอยไว้น้ำหัวน้ำหาวประตูเข้าบ้านเข้าซ่อง
ใส่ ใส่โลด
จุ่มเข้าวัดเข้าว่าบ่
เอาหลายๆที่เฮาหลายเด้ที่เฮาหลายนาเฮาหลายเอาไปหลายหลายอุ้ยเบิ่งดูพี่น้อง สรรพสัตว์ มาพ่ออัน พาของเฮา เพิ่นแซบหลายเพิ่นบ่ยอมหนีเลยที่จริงเอาว่าเฮาจะหยาดน้ำลงที่ได้เก็บขวด บ่กล้าเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ก็ได้ปะ เดี๋ยวเพิ่นสิกัด อ่ะให้เพิ่นกินแซ่บๆสาไป กินให้อิ่มๆเด้อลูกเด้อแล้วก็ไปให้โชคให้ลาภให้คุณแม่ทองจันทร์หอมสมบัติได้อุดมสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยเด้อ อาสาธุสาธุ